สวัสดีครับผม
เดี๋ยวดิ
ก็ปล่อยกล้องแล้วครับ คุณจะไม่สวัสดีได้ไงครับ
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ไม่หิวน้ำอ่ะหิวน้ำสวัสดีครับคุณหนึ่งสวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ที่อยู่ทางบ้าน ทั้งในเพจแล้วก็
เดี๋ยวรีบใส่ยังอยู่ในมาตรการอยู่
ทาง YouTube นะ
ทาง YouTube ด้วย YouTube ด้วยใช่
ใช่
YouTube ด้วย
ทักทายทุกคนนะครับ
ครับผม แล้วก็วันนี้ครับ เชียงใหม่ฟ้าฝนก็
ครับเรียบร้อยครับไม่เหลือครับ
<laughs> เรียบร้อยนี่คือตก
เปียกครับ
<laughs> คือ
ปั่นจักรยานเปียกครับ
ไม่คือวันนี้เป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือมีเทศกาลงานบุญสำคัญนะ
ครับก็คืองานอินทขิน
ครับ
หรือถ้าบ้านเราเรียกใส่ขันดอก
ภาษาเหนือ ภาษาเหนือ ใส่ขันดอกนะครับที่วัดเจดีย์หลวงนะครับ
ครับ วัดเจดีย์หลวงนะครับ
แล้วก็วันนี้เป็นประจำทุกปีครับว่าถ้ามีเขาเรียกว่าเข้าอินทขิลเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีพิธีการเอาพระฝนแสนห่านะครับมาแห่รอบเมือง
ครับ
นะครับซึ่งอัญเชิญมาจากวัดช่างแต้มนะครับแล้วก็ปรากฏว่าวันนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนเช่นทุกปีครับเมื่อแห่
ครับ
พระพุทธรูปฝนแสนหาเมื่อไหร่นี่ฝนจะลงเมื่อนั้นเหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วก็มาคราวนี้ก็ลงเหมือนกันนะครับฝนตกตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคุณโหน่งนะคุณไปปั่นนี่คุณโดนฝนหรือยังเนี่ย
ครับ ใช่ คือผม คือตอนที่ฝนมันตกช่วงแรกผมไม่ได้ออกปั่นนะ
อ๋อ
ใช่ไหมช่วงบ่ายฮะแล้วพอมาอีกที แดดออกผมก็ปั่นลงมามาเจอตรงไอ้อะไรอ่ะ
อ๋อ ตรงไหน
เขาเรียกเข้าวัดอะไรสันผีเสื้ออะไรพวกนี้ที่รัดมาแล้วลอดอุโมงค์เนี่ย
ครับ เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยหน้าออฟฟิศคุณก็ เรียบร้อยก่อนถึงออฟฟิศคุณอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าเข้าสู่ คืองาน
เขาเรียกว่าเหมันฤดูเปล่า
ไม่คือแบบงานประเพณีนี่ถือว่าเป็นฝนต้องตามฤดูนะ
ใช่ใช่
ถูกไหมครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครอย่างเราเองนี่ก็เคยอย่างพฤษภาเมื่อไหร่นี่ฝนจะตกอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ใช่ สวัสดีเจ๊ตัง
อ๋อเหรอ <laughs> นะครับแล้วก็วันนี้แน่นอนครับผมขออนุญาตถึงแม้ว่าอาจจะดูเสื้อมันอยู่มีรูมีอะไรหน่อยก็ตามนะแต่วันนี้ผมเทใจให้กับ
<laughs> ครับ ครับ
สาวกสีเขียวฮะ
ก็คือกรีนแก๊ง
แน่นอน
อันนี้นะครับกรีนแก๊ง
นะครับ
คือกรีนแก๊งเนี่ยผมจะบอกให้เป็นทีมเชียร์ของจังหวัดลำปางคือทีมลำปาง
กรีนแก๊ง ถูกต้อง
FC นั่นเอง
กองเชียร์เริ่มต้นแล้วกันซึ่งปัจจุบันนี้อาจจะมีตอนนี้อาจจะมีหลายกลุ่มละนะครับแต่ถ้าเป็น
ใช่กองเชียร์เริ่มต้น ใช่จะมีคนหัวล้านๆเป็นหัวหน้าแก๊งอะประมาณนั้นนะ
คนไม่มีผมคนไม่มีผมแล้วกัน
คนไม่มีผมอะนะ
นะนั่นคือยุคเริ่มต้น
ใช่
นะแล้วก็ที่ผมต้องใส่นี่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเรายังเหลือทีมเหนืออีกหนึ่งทีมนะครับ
ครับ
ที่จะได้ลุ้นตั๋วไปสุดท้ายขึ้นไปเล่นไทยลีกหนึ่งนะฮะ
ครับผม
นั่นก็คือลำปาง FC จะไปเยือนตราดวันพรุ่งนี้นะ
ครับซึ่งสกอร์ที่ผ่านมาจาก ในบ้านของลำปางก็เสมอกันอยู่ที่2-2
ครับ
เหตุการณ์แบบนี้ตราดกำความได้เปรียบ
ตราด อาจจะได้อเวโกก็จริงนะครับแต่วันนี้ผมคุยกับโค้ชสวยไปมีประเด็นน่าสนใจจริงๆก็ขึ้นบนหน้าเพจแล้วด้วยแล้วก็ในเรื่องราวเหล่านี้เราคงจะไปคุยกันในช่วงโฮบอลเหนือ
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าในช่วงแรกนี้ผมก็คงอยากจะคุยถึงเรื่องของควันหลงซีเกมส์
ควันหลงซีเกม
แน่นอนนะครับ
ครับมีควันด้วยเหรอครับ
มีฮะมีควันจางๆ
อ๋อ อ๋อครับ
นะครับคุณก็อย่านะ <laughs> แต่ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องควันหลง
ไม่ ครับ
สัปดาห์นี้อย่างที่เราโปรยมาประมาณสัก 2-3 ครั้งแล้วนะ
ครับผม
ว่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะมาเจอกันนะครับแล้วเราจะไม่เจอกันอีกเลย
ครับแล้วก็ จะพักเบรกนะครับ
<laughs> อ๋อเหรอ อ๋อ
แล้วพอว่ามีความเคลื่อนไหวของฟุตบอลในทุกๆลีกเนี่ย เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าไม่มีเราก็ไม่กลับใช่ไหม
ยังไม่กลับ สบายเลย
<laughs> นะเพราะฉะนั้นในเมื่อวันนี้
ครับ
วันสุดท้ายก่อนที่เราจะพักเบรกกันนะฮะ
ครับ
ก็แน่นอนครับคงจะมี จะเป็นคำถามก็ไม่ใช่แล้วกันนะ
ครับ
ก็คงจะเป็นลักษณะของการอยากแจกอะนะเอาง่ายๆเลยมีประมาณ5ตัวด้วยกันนะฮะคุณโหน่งช่วยกันนิดนึงแล้วกัน
ครับ
อันนี้เป็นเสื้อของวัดโบกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะเราแจกให้นะครับ
ครับ โอ้ยตัวนี้สวย
วัดโบสถ์เนี่ยในปีนี้ก็คงจะสีโทนนี้แหละแต่เขาดูเหมือนจะทำเหมือนคล้ายๆกับของสโมสรท่าเรือนะ
ครับ
ผมเห็นคร่าวๆแล้ว
แล้วสำหรับตัวสีขาวนี่เป็นของทีม
โอ
อุตรดิตถ์ FC ศักดิ์สยามสวยมากนะครับ
้ เป็นทีมแรกที่ขยับก่อนเพื่อนเลยนะฮะสำหรับที3เริ่มซ้อมแล้วด้วย
ครับ ครับแล้วก็
นะครับเริ่มซ้อมแล้วด้วย
จาก ซีด้าเจอร์ซี่เหมือนเดิมนะครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนครับ ทีม T3
คาวบอย
ในจังหวัดเชียงใหม่ก็ทีมแม่โจ้
ครับ
นะครับก็จะมีเสื้อของแม่โจ้เวอร์ชันฤดูกาลที่แล้วมอบให้
ครับ
อันนี้เป็นของ
แล้ว ส่วนอันนี้คือเป็นทีมHIMSANAM
<laughs> หลายคนบอกได้ไปชอบมากนะ
ครับ
ออกกำลังกายได้ดี
ถูกต้อง
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้5ตัวเลยฮะคำถามไม่ใช่คำถามแล้วกันนะ
ครับ ครับ
บอกว่าถ้าHIMSANAMตั้งวงเล่าจะกลับมาในครั้งต่อไปเนี่ย
อยากให้ ลดหรือเพิ่มอะไรคำตอบที่โดนใจ
ถูกต้อง
จัดไป5 ตัว5 รางวัลนะครับ
ส่งมา มี5ตัวเลยแหละนะฮะนะครับ
อันก็ภาษา ถ้าเป็นหนังแบบอันนี้ก็ ขอคำชี้แนะ
ถูกต้อง นะจะโหวตใครออกก็บอกมา
<laughs>
<laughs> นะ
แน่ใจ
แน่ใจ
ผมโหวตลุงตู่ออกแล้วกัน
จะโหวตใครออกเฮ้ยเอาในรายการดิ
เอาในรายการเหรอ
ในรายการ
พิธีกรใช่ไหม
ไอ้นอกรายการนี่เดี๋ยวเดือนหน้าคงเรียบร้อยแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
อันนี้คือสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่เราจะหายไปประมาณสัก2 เดือนกว่า
ประมาณนั้น
นะครับประมาณนั้นแล้วกันนะ
ครับ
ก็แน่นอนคือขอไปที่ซีเกมหน่อยอย่างด่วนๆเลยนะครับเพราะว่าเรื่องของซีเกมมีประเด็นพูดเยอะเลยนะฮะซีเกมจบ
ครับ เยอะดิ
การแข่งขันไปเมื่อปิดฉากไปเมื่อวันจันทร์ที่ 23 นะครับมีพิธีปิดอย่างเป็นทางการ
ครับ โอ้โหเวียดนามเซยไหมฮะ
แล้วก็ <laughs> แน่นอนเพราะว่าที่คุณพูดบอกเวียดนามเซยมา5เพราะอะไร เพราะว่าการแข่งขันคราวนี้เนี่ยมีชิงชัยกัน525เหรียญทองนะครับ
เวียดนามซัดไป200กว่าเหรียญทองคิดดู
205เหรียญทองนะฮะ
โอ้โห
เรียบร้อยไปเลยนะฮะเรียบร้อยเหรียญเวียดนาม
บ้าเปล่า
ไม่แล้วความยิ่งใหญ่ของเวียดนามในคราวนี้คือนอกเหนือเขาอยากจะได้นอกเหนือจากที่เขาเป็นเจ้าเหรียญทองแล้ว
ครับ ครับ
นะครับสิ่งที่เรามักจะพูดตลอดก็คือซีเกมมี2เรื่อง
ครับ
หนึ่งก็คือการเป็นเจ้าเหรียญทอง2ใครได้แชมป์ฟุตบอล
ถูกต้อง
แล้วก็ปรากฏว่าเวียดนามก็
ฟาดทั้งชายทั้งหญิงเลย
ถูกต้อง
เรียบร้อยโรงเรียนเวียดนาม
แล้วก็ชนะไทยทั้งชายทั้งหญิง
ทั้งคู่อ่ะ ครับ
แล้วสกอร์เดียวกัน
ถูกต้อง
ทั้งชายทั้งหญิงอีก
ถูกต้อง
นะ คือวันที่ไทยแพ้เวียดนามเนี่ย อาจจะดูเหมือนมีหลายเรื่องมากลบกระแส
ครับ
เพราะว่าวันนั้นมีเลือกตั้งผู้ว่า
ถูกต้อง
นะมันก็เลยทำให้ดูอาจจะดูเบาลงไปหน่อย
เบาแน่นอนเพราะว่า
<laughs>
คะแนนถล่มทลายคุณคิดดูล้าน
อันนั้นเลือกตั้งใช่ไหม
เออ
ไม่แต่มันมากลบกระแสเรื่องฟุตบอลไทยแพ้ไง
ใช่
ได้พอสมควรเลยแหละนะช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะ
แล้วผมบอกคุณนะเห็นไหม บอกว่าไทยถ้าเล่นแบบกลัวนะ โดนจริงเห็นไหม
เรียบร้อย ไม่แต่เดี๋ยวมันมีประเด็นวิเคราะห์ที่คุณบ๊อบเบิ้ลพูดไว้ซึ่งเดี๋ยวในกรณีของฟุตบอลเนี่ยจะเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วกันที่เราจะคุยเรื่องของซีเกมโดยเฉพาะแต่ที่มาภาพรวมวันปิดเนี่ยสิ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นอกเหนือจากพิธีปิดแล้วซึ่งเวียดนามเองเขาก็ทำให้กระชับนะ
ครับ ครับ ครับ
จากที่เขาหรือว่าเราเห็นมักจะใช้ stadium ใหญ่ๆนะสนามกีฬาอย่างมีนิงอะไรพวกนี้เขาไปใช้ที่ไหนรู้ป่ะ
ใช่ ที่ไหน
ไปใช้พิธีปิดใน indoor
อ๋อนึกว่ายุงลายสเตเดียม
เป็น เขาเรียกว่าเป็น hall indoor ของกรีฑาแล้วเขาปรับมาให้เป็นพิธีปิดมีความจุได้แค่ประมาณ
ครับ
5,500 คนเอง
อ๋อครับ
นะครับคือให้มันกระชับอ่ะเนาะพิธีปิดแล้วมัน
ในร่มใช่ไหมครับ
ในร่มเป็น indoor เลย
โอ้โห
นะฮะ
โอ้โห
แล้วก็ที่ถือเป็นไฮไลท์แน่นอนครับนั่นก็คือการที่เขาประกาศนักกีฬายอดเยี่ยมของการแข่งขันมีนักกีฬาไทยเราได้ด้วยฮะ
ครับ เหรอ
นั่นก็คือทางด้านของโค้ชจอร์จชัวโรเบิร์ตแอตกินสัน
อ๋อ
นะครับได้รางวัลนักกีฬา
กีฬา
ไม่นักกีฬายอดเยี่ยมเลย
อ๋อนักกีฬายอดเยี่ยม
ของการแข่งขันซีเกมคราวนี้เขาเลือกอยู่4คน
ครับ 400 เมตรโอ้โห
ไทยเราติดมา1นะฮะเพราะว่าจอร์จชัวนี้ได้มา4ทองนะฮะ
ครับ ครับถูกต้อง
เป็นครั้งแรกในรอบ21ปีที่มีนักกรีฑา
ไม่ใช่ 27นะ
21 21 21นะครับที่ได้ถึง4เหรียญทองนะครับในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งเดียวสุภาวดีขาวเผือกเคยทำไว้เมื่อ21ปีที่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็จอร์จชัวลูกครึ่งไทยออสเตรเลียทำได้
จอชัวเอกินสัน
เป็น400เมตรกับ800เมตรประเภทบุคคล
ครับ
ประเภททีมไม่ได้ผลัด4คูณ400เมตรชายแล้วก็ผลัด4คูณ400ผสมนะเป็น
ครับ
mix นะครับก็ถือว่าร่วมกับนักกีฬาของ เวียดนาม2คน
ชาติเจ้าภาพนะฮะ
แล้วก็ของสิงคโปร์นี่เป็นว่ายน้ำ
ครับ
นะครับสาวสิงคโปร์ได้ว่ายน้ำไปพิธีปิด จบสิ้นกันไปถ้ามองกันถึงภาพรวมของการแข่งขันอย่างที่บอกเวียดนามยิ่งใหญ่แน่นะครับเพราะว่าเขาเคยจัดเมื่อปี
ครับ
2003 ตอนนั้นก็ได้เจ้าเหรียญทองคุณโหน่ง
ครับ
ตอนนั้นเขาคว้าไปได้158ทอง
อือฮึ
แต่มาคราวนี้ได้ไป205เหรียญทองจากตอนแรกเนี่ยเวียดนามประเมินว่าเขาน่าจะได้ประมาณ140-150เหรียญทองแต่มาคราวนี้ก็ต้องบอกว่าถล่มทลายเพราะฉะนั้น
ครับ
เหมือนเป็นการปิดปากไปเลยว่าถ้าคุณอยากจะมองในเรื่องของกีฬาสากลเหรอ
ครับ
ที่คุณบอกกันนักกันหนาว่าซีเกมต้องวัดกันที่กีฬาสากล
ครับ
เขาก็ยังเป็นเจ้าเหรียญทองนะ
ถ้าตัดไอ้กีฬาพื้นบ้านไปนะ
ถูกต้องเขาก็ยังเป็นเจ้าเหรียญทองใช่เราเป็นอันดับ2เรา
เขาก็ยังเป็นเจ้าเหรียญทอง ก็ต้องเป็นเจ้าเหรียญทองอยู่แล้ว
ได้ประมาณ 64ไงแต่นี่มันมีประเด็นที่น่าสนใจซึ่งเดี๋ยวคงจะได้พูดกันถึงกรณีที่ท่านผู้ว่าการวิเคราะห์ถึงเรื่องของกีฬาสากลแต่นี่มาดูภาพรวมของทั้งหมดที่น่าจะดูเฉพาะประมาณ6ชาตินะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอตัดไทยออกไปก่อนแล้วกัน
ครับ
นะครับก็จะมีชาติอื่นๆเนี่ยว่าเรามาดูกันแล้วกันว่าแต่ละชาติที่ได้เหรียญเนี่ยเขาได้กีฬาอะไร
ครับ
นะเป็นความถนัดของชาติเขา
ครับ
ผมชอบดูเรื่องพวกนี้นะครับมีความน่าสนใจเวียดนามเนี่ยปรากฏว่ากรีฑาได้ไป22ทองนะฮะมากสุด
อือฮึ
มวยปล้ำได้ไป 17กลุ่มกีฬาพื้นบ้านเราไม่ต้องพูดถึงเขาได้เรียกว่าถล่มทลายอยู่แล้ว
ครับ ครับ
คูราสได้ไป7โววีนัมได้ไป6วูซูได้ไป10 ฟินสวิมมิ่งได้อีก 10เพราะนั้น205ไม่สบายๆอยู่แล้วนะถ้าพูดถึงแต่ทีเนี้ย
ครับ อือฮึ
ที่น่าสนใจก็คือในส่วนของชาติอื่น ผมตัดไทยเอาไปก่อนเพราะเดี๋ยวผมจะมาตัดเกรดให้เห็นว่านักกีฬาไทยเราได้เหรียญจากอะไรบ้าง
ครับ
มาดูที่อินโดนีเซียอันดับ3อินโดนีเซียอันดับ3 69ทองนะฮะอินโดนีเซียเนี่ย
อะไรมากสุด
เขาได้จากกีฬาประเภทไหนรู้ไหมคุณหนง ยิงปืนกรรเชียง อย่างละ8ทองเท่ากัน
ยิงปืนกับว่ายน้ำกรรเชียง
เป็นไม่เรือพายกรรเชียง
อ๋อ
แล้วก็มีกีฬาทางน้ำอย่างก็คือเรือแคนูนคายักอีก6ทอง
ครับ
ยิงธนูอีก5ทองแล้วที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขาในกีฬาประเภททีมไทยรู้ป่ะ
อะไรครับ
ล้มฟิลิปปินส์ในการแข่งกีฬาบาสเกตบอลชายที่ฟิลิปปินส์ครองมา13สมัย
โอ้โห
เฉือนชนะไป4แต้ม 85-81
เอ๊ะบาสนี่ไทยสู้เขาไม่ได้เหรอ
โอ้ไทยนี่ไม่ต้องพูดถึงฟิลิปปินส์นี่เป็นเตอร์อยู่แล้ว
เหรอ โอ้โห
แต่ อินโดนีเซียเนี่ยเขาทำได้แล้วอินโดนีเซียจริงๆแล้วเนี่ยตัวของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาของ อินโดนีเซียเนี่ย
ฮะฮะ
แกพูดไว้อย่างนี้นะว่า เขาบอกเลยว่า ได้มาคราวนี้คือ69ทองเนี่ย น้อยกว่าตอนแข่งที่ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ได้72ทอง
ครับ
นะครับแต่ท่านก็มองว่าการได้จบอันดับ3เนี่ยถือว่าเป็นความสำเร็จตามเป้า แสดงให้เห็นว่าวงการพัฒนากีฬาของอินโดนีเซียเนี่ยเริ่มกลับมาแล้ว ก็รอว่าจะกลับมาครองความยิ่งใหญ่ได้ขนาดไหนอย่างที่ผมเคยบอกไงว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีการเบียดกันระหว่างการเป็นเจ้าเหรียญทองระหว่าง
ครับ
ไทยกับอินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
ถูกไหมฮะอินโดนีเซียเนี่ยเคยเป็นเจ้าเหรียญทอง ครั้งสุดท้ายนะ
นะฮะ
เมื่อ5สมัยที่แล้วอะ
อ๋อ
ครั้งสุดท้ายคือตอนที่เขาเป็นเจ้าภาพตอนครั้งที่ ซีเกมครั้งที่26ที่จาการ์ตา จากนั้นมาอีก5ครั้งในอินโดนีเซียไม่ได้เจ้าเหรียญทองเลย
ครับ
แต่อย่างน้อยคือเขาก็ติดแต่ทีนี้เขาก็มีเป้าหมายนะว่ามาคราวเนี้ยเขาก็พยายามจะปรับเรื่องของวงการกีฬาเขาให้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเขามีเป้าหมายคุณโหน่ง
ครับ
เขาบอกว่าลองจับตาดูมองนะฮะ
อือฮึ
อีก22ปีข้างหน้า
อืม
อินโดนีเซียจะขึ้นไปเป็นหนึ่งใน top 5ของโอลิมปิกให้ได้
22 ปี
อีก22ปี
ตายแล้วมั้ง
คุณยังอยู่นะ
ตายแล้วมั้ง โอ้
นั่นแหละวันนั้นฝากรุ่นต่อไปดูหน่อยแล้วกัน
โห จะ 80ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเนี่ย
ลองฝากรุ่นต่อไปว่าปีคศ 2044 อินโดนีเซียประกาศว่าจะติด top 5 โอลิมปิกนะ
อ่า
ลองดูแล้วกัน ทีนี้มาดูฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นเจ้าภาพคราวที่แล้วนะ
ครับ
ฟิลิปปินส์คราวนี้เนี่ยจบอันดับ 4 ตัวของผู้ที่เกี่ยวข้องสำหรับการแข่งขันนะครับ นั่นก็คือหัวหน้าคณะนักกีฬาของเขานะครับก็คือเรมอนเฟอร์นันเดสเนี่ยยอมรับเลยนะฮะว่า
อือฮึ
ซีเกมคราวนี้เขาคงหวังยากกับการที่จะจบด้วยตำแหน่งเจ้าเหรียญทองเพราะว่าตอนที่ได้เจ้าเหรียญทองนั่นคือตัวเองเป็นเจ้าภาพไง
ฮะ ใครๆก็รู้
นะครับผลงานคราวนี้เนี่ยฟิลิปปินส์ได้52ทอง
ครับ
กีฬาเด่นของเขากีฬาชูโรงของเขาอะไรรู้อ่ะ ยิมนาสติก
ยิมนาสติกอ๋อ
7ทองโดยเฉพาะ
ครับ
คาร์ลอสยูโรเป็นนักยิมศิลป์ชายของฟิลิปปินส์เก็บได้ถึง5ทองด้วยกันคุณโหน่ง
อือฮึ
ประเภทอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเก็บได้หมดเลยนะครับเรียกว่าค่อนข้าง มีฝีมือทีเดียวนะครับแต่ทีนี้ในส่วนของฟิลิปปินส์เนี่ยที่น่าสนใจก็คือ เขามองอย่างนี้ฮะเขามองว่า เขาจะพยายาม ตั้งเป้าว่า จะต้องพยายามขยับถึงแม้ว่าเขาอาจจะเคยได้เจ้าเหรียญทองมาแล้วเมื่อ3ปีที่แล้วนะแต่เขาบอกว่าเขาก็ตั้งเป้าว่า
ครับ
เขาควรจะมีโอกาสในการที่จะขยับขึ้นไปอยู่ประมาณ top 3 ให้ได้ ในโอกาสต่อๆไป
ในโอกาสต่อไปใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะทีนี้มาที่สิงคโปร์สิงคโปร์จบได้อันดับ5นะฮะสิงคโปร์มี47ทองสิงคโปร์เนี่ยเขาด้วยความที่เราก็รู้อยู่แล้วเขาเป็นเมืองเกาะเนาะประชากรไม่เยอะนักกีฬาก็ไม่ได้มากมายเขาไม่ได้มีเป้ากับการที่อยากจะเป็นเจ้าเหรียญทองนะสิงคโปร์เป็นหนึ่งใน2ชาติก็คือไทยกับสิงคโปร์เนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ
มีจุดยืนที่คล้ายกันก็คือมีโอกาสจัดกีฬาเมื่อไหร่ขอเน้นกีฬาสากลเป็นหลัก
ครับ
สิงคโปร์จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นมาคราวนี้เขาจบด้วยอันดับ5เขาบอกไม่ขี้เหร่กีฬาถนัดของเขาอะไรรู้ป่ะ
อะไรอ่ะ
ว่ายน้ำ
เอาใช่ว่ายน้ำเมื่อกี้บอกว่าได้เหรียญทองอันนี้ไม่ใช่เหรอ
คุณว่าได้ไปเท่าไหร่
ได้กี่ทอง
21ทอง
โอ้โห
เรียกว่า47ทองเนี่ยได้ว่ายน้ำไป21อ่ะเกือบครึ่งอ่ะ
เกือบครึ่ง
นะครับแล้วในส่วนของจะคล้ายๆกับอธิบดีกรมพละของไทยแล้วกันก็คือซูซุนเวยอดีตไม่ใช่อดีตเป็นอธิบดีสถาบันกีฬาแห่งสิงคโปร์นะครับบอกว่าสิงคโปร์ไม่ได้ตั้งเป้าหมายเรื่องของการเป็นเจ้าเหรียญทองนะแต่เขาไปเน้นที่ไหนรู้ป่ะคุณหนงเขาเน้นว่าเขาอยากจะให้นักกีฬาของเขาเนี่ย
ครับ
มีสถิติส่วนบุคคลที่ดี
ครับ
เขามองตรงนั้น คือแต่ละคราวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาค่อนข้างจะพอใจนะสำหรับผลงานของนักกีฬาของเขาคราวนี้นะฮะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ากีฬาที่มันมีเรื่องของสถิติเนี่ย เขาทำลายสถิติซีเกม5รายการ
อืมหืม
สถิติประเทศ12รายการ สถิติส่วนบุคคล34รายการ เนี่ยคือเขามีเป้าหมายไง
คือเอาไว้ง่ายคือพูดแบบกระชับให้มันเข้าใจง่ายคือ
ครับ
นักกีฬาเขามีการพัฒนา
ถูกแล้วเขาจะมองที่เรื่องของการพัฒนาในกีฬาสากล
อือฮึ
เพราะส่วนใหญ่ไปที่ว่ายน้ำไง
อือฮึ
ใช่ไหมว่ายน้ำเนี่ยเขาจะเก่งเสมอนะอันนี้คือสิ่งที่สิงคโปร์เขามียุทธศาสตร์ของเขาอย่างนี้ประมาณ
พัฒนาเห็นชัดไง
ถูกทีนี้มาอีกชาติหนึ่งครับที่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่กับผลงานตัวเองเลยนะ
ครับ
มาเลเซีย เนี่ยเคยเป็นเจ้าเหรียญทองนะฮะ
ครับ
คือ3ครั้งหลังสุดเนี่ยชาติเจ้าภาพเป็นเจ้าเหรียญทองหมด นะคือไทยเราเนี่ยเคยได้เป็นเจ้าเหรียญทองครั้งสุดท้ายตอนที่เมียนมาแล้วก็มาที่สิงคโปร์
อืม อือฮึ
หลังจากสิงคโปร์เสร็จเนี่ยมาที่มาเลมาที่ฟิลิปปินส์แล้วก็มาที่เวียดนามเนี่ย
เราไม่ได้เลย
เสร็จชาติเจ้าภาพหมด นะมาเลเนี่ยเป็นเจ้าภาพแล้วเคยได้เจ้าเหรียญทองเมื่อ2สมัยที่แล้ว
ครับ
มาคราวนี้จบด้วยอันดับ6ทำได้39เหรียญทองรัฐมนตรีกีฬาของมาเลเซียก็คืออามัดไฟซานเนี่ยบอกเลยนะฮะบอกว่า ชาวมาเลเซียรู้สึกผิดหวัง นะกับผลงานที่ทำได้เพราะว่าอะไร ถูกสิงคโปร์แซงไง เขาจบด้วยอันดับ6เนี่ยรู้เปล่าเป็นอันดับที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่ส่งการแข่งขันซีเกมมาในรอบ40ปีอ่ะ
อือฮึ
เขาไม่ค่อยพอใจนะกับผลงานของนักกีฬาของเขา ตอนนั้นเนี่ยเขาจบด้วยอันดับ6เนี่ยก็ถือว่าแย่แล้วแต่มันย้อนหลังไปตั้ง40ปีที่แล้วไงคุณโห
ครับ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เอามาฝากกันนะครับในเรื่อง
ก็คือมันมีข้อเปรียบเทียบใช่ไหม
ครับ
ก็คือเขาไม่สนละว่าจะได้เจ้าเหรียญทองหรือไม่แต่ เขาตัดเวียดนามไปนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือในกลุ่มที่เขาสามารถปะทะได้เนี่ย
ครับ
เขาทำไม่ได้
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมผิดหวังตรงนี้ใช่ไหมอย่างเราไม่พูดถึงเวียดนามอย่างสิงคโปร์เนี่ยใช่ไหม
อืมครับ
มาเลเซียเคยชนะมาตลอดแต่ครั้งนี้แพ้
อืมฮึ ใช่
เขาวัดตรงกันตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่า
ถูกต้อง
ประเทศต่างๆที่เข้าไปแข่งเนี่ยผมว่าทำใจนะ ว่าไม่มีทางไม่มีทางเป็นเจ้าเหรียญทองแต่แข่งในกลุ่มเองตัดเจ้าภาพไว้
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง อืมฮึ
ใช่ไหม
ใช่แล้วมันอะไรรู้ป่ะ
ถ้าเราไม่มีเจ้าภาพเราก็เป็นเจ้าเหรียญทองนะ
ไม่มันรวมไปถึงอะไรรู้ป่ะมันรวมไปถึงเรื่องของการที่จะดูเรื่องของสถิติด้วยไง
ครับ ครับ
ถูกไหมคือสถิติมันเป็นตัวบอกว่ามีพัฒนาการหรือเปล่า
ใช่
โอเคบางอย่างอาจ จะถูกอย่างที่คุณโหน่งบอกอะกีฬาที่ตัดสินด้วยสายตามีปัญหาแน่นอน
ครับ
ถูกไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่เราก็เอามาฝากกันในภาพรวมนะครับที่มีการสรุปให้ได้เห็นกันว่า ในกลุ่มอาเซียนเองเนี่ยเขามองเรื่องกีฬาทิศทางของเขาเป็นแบบไหนอย่างไร
ครับ
ทีนี้มาที่เจ้าภาพครั้งต่อไป ที่กรุงพนมเปญ
กัมพูชา
ใช่นะครับจะมีขึ้นเนี่ยในปีหน้าเลยนะฮะเพราะอย่างที่เราทราบอยู่แล้วว่าซีเกมคราวนี้เนี่ย
ครับ
จัดข้ามปีนะเพราะว่าเดิมต้องจัดเมื่อปีที่แล้วนะฮะแต่ด้วยความที่ปัญหาเรื่องของโควิดเนาะเวียดนามก็เลยขอมาจัดในปีนี้แทนแล้วก็พยายามดันจัดออกมาให้ได้อย่างที่เราเห็นกันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ ฮะ
แต่ปีหน้าตามปีเลย
ครับ
นะครับ กัมพูชา ได้เป็นเจ้าภาพซีเกมถือว่าเป็นครั้งแรกของชาติเขาเลยนะ
ครั้งแรกตั้งแต่มีซีเกมใช่ไหม
คือก่อนหน้านั้นเคยจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพแต่ตอนนั้นเนี่ยใช้ชื่อว่าเซียบเกมคือหรือกีฬาแหลมทอง
อ๋อเซียบเกมจำได้จำได้ฮะ
นะครับตอนนั้นเมื่อปี 1963
เขาเรียกกีฬาแหลมทอง
แต่ปรากฏว่าซีเกมหรือเซียบเกมคราวนั้นเนี่ย ไม่ได้จัด
ครับ
เพราะว่ากัมพูชามีปัญหาการเมืองภายในประเทศ
อือฮึ
ก็เลยทำให้ไม่มีโอกาสได้จัดซีเกมมาอีกเลย
อือฮึ
จริงๆแล้วเนี่ยคราวนี้เขาก็ยังไม่ได้จัดนะแต่เนื่องด้วยเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยได้รับเลือกการเป็นเจ้าภาพซีเกม ไปก่อนหน้านี้ขอถอนตัวไง
ครับ
นะก็เลยทำให้วนมาที่กัมพูชาเพราะฉะนั้นกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยเขารับธงไปเรียบร้อยแล้ว
กัมพูชา ครับ
นะครับแล้วก็ยืนยันแล้วฮะว่าในปีหน้าครับวันที่5จนถึงวันที่17พฤษภานะครับจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์นะครับที่พนมเปญ5ถึง16ครับขออภัยนะครับซึ่งเขาก็เตรียมการแล้วนะครับเขาเตรียมการแล้วก็คือเขามองว่าการเป็นเจ้าภาพ ของเขาเองเนี่ยตอนเนี้ย
อือฮึ
คุณเห็นสนามเขาแล้วใช่ไหม
ครับ
ไปดูภาพก็ได้ของกัมพูชา
สนามสวยนะ
ใช่ไหมฮะชื่อสนามมรดกเตโชคุณรู้ว่าที่มาที่ไปคุณว่าเหมือนช้อนใช่ไหม
เหมือนช้อนไหม เหมือน ใช่
คืออย่างนี้ เขาบอกสนามเนี่ย ไม่ใช่เขาบอกแล้วนะฮะสนามนี้ จีนให้งบมาทำ
อ๋อ
มูลค่าประมาณ 1,100 ล้านหยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 5,500 ล้านบาทจีนฮื้อบาดายบาดายไปเงี้ย
โอ้โห
เพราะอะไรเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน
ถูก
นะครับหนึ่งในชาติในอาเซียนที่มีความ ผูกพันกับจีนเนี่ยก็คือกัมพูชานี่แหละ
ครับ
แล้วก็ภาพที่คุณโหน่งบอกเหมือนช้อนนี้ใช่ไหมไม่ใช่
อ่าฮะ
มันคืออะไรรู้ป่ะ
มันคืออะไร
มันคือหัวเรือกับท้ายเรือ เหมือนเรือมังกรของจีน
อ๋อเอาง่ายๆคือ ออกแบบมาเอาใจเจ้าของเงิน
ผมว่าไม่ใช่ออกแบบเจ้าของเงินออกแบบเองด้วย
อ๋อเหรอ
เจ้านี่กัมพูชามีแค่เป็นเจ้าของที่
ครับอ๋อ
<laughs> นะแต่ทีนี้ถ้ามองอีกมุมนึงถ้าในแบบแนวแบบอาเซียนเรา
ครับ
ก็คล้ายๆกับการเป็นพนมมือไหว้ไง
อือฮึ
มองได้นะมองได้นะ
ครับใช่
นะครับเพราะฉะนั้น
มองจากข้างท้ายขึ้นมา
ใช่จริงๆสนามเนี่ยเราเคยเห็นมาแล้วตอนที่ไทยไปเตะบอลไออาเซียนใช่ไหม
ครับ
U23 อาเซียนเนาะที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพนะครับซึ่ง ทาง ซีเกมครั้งที่32ที่กรุงพนมเปญ จะเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับเขาก็ประกาศมาแล้วว่าเขาจะมีประมาณ40ชนิดกีฬานะฮะ เป็นกีฬาบังคับกีฬาสากลบังคับส่วนหนึ่งและเป็นกีฬาสากลโทษนะครับเป็นกีฬาบังคับส่วนหนึ่งและเป็นกีฬาสากลส่วนหนึ่งแต่ที่ผมอยากให้คุณซึ่งคุณก็ชอบอยู่แล้วใช่ไหมก็คือเรื่องของกีฬาพื้นบ้านหรือกีฬาเจ้าภาพเลือก
เอาอีกแล้ว
ไอ้พวกเพาะกาย e-sport floorball นี่เราพอคุ้นๆนะเจ็ตสกีนะ
ครับ
คิกบ็อกซิ่งเนี่ยนี่คือเจ้าภาพจะเป็นคนเลือก แต่คุณรู้ว่ามีศิลปะการต่อสู้ของกัมพูชาชื่อว่า ปกกอโต จะมาอีกแล้วฮะ
โอ้ยปวดหัวเนี่ย
ไป เรียนซะนะปกกอโต
ครับ ปกกอโต
เป็นกีฬาต่อสู้ของกัมพูชาแบบไหนอย่างไง
ไม่ใช่ปกกระดกนะครับ
ไม่ใช่ นะครับโววีนัมเรารู้มาแล้วใช่ไหม
อ่าฮะโวยนะเหมือนศิลปการต่อสู้เหมือนมวยปั้มอะไรประมาณนั้น
มา อันนี้ของเวียดนามนะ
ครับปกกระโต
แต่คราวนี้ไปอีกครับปกกอโตฮะ ลองดูแล้วกันแต่นี้ที่น่าสนใจของซีเกมคราวนี้ ทางด้านของ กัมพูชาเองบอกว่าจะทำให้มันมีความยิ่งใหญ่ก็คืออาจจะมีการเพิ่มชนิดกีฬาเข้าไปอีก
เพิ่มอีก
แต่ที่แล้วที่อย่างเนี่ยมิถุนายนนี้จะมีการประชุมกัน
สมมุติว่านะ
ของมนตรีซีเกมอ่ะ
สมมุติว่า
ครับ
กัมพูชาเป็นเจ้าเหรียญทอง
อ่ะฮะ
มันชัดไหม
<laughs> โอ้นี่โคตรชัด <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ไม่มีใครเชื่อว่าจะเป็นเจ้าเหรียญทองไง
ก็ไม่แน่นะ
ไม่รู้ใช่ไหมแน่ใช่ไหม
ไม่รู้อะ
มันยัดมาแหลกเลยใช่ไหม
เออ
ฮุนเซนทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะแต่ทีนี้ที่น่าสนใจที่เป็นไฮไลท์นะก็คือเขาจะมีกิจกรรมของโรงอยู่2อย่างคุณโหน่ง
ครับ
หนึ่งก็คือจะ จัดการนับถอยหลังประมาณปลายเดือนนี้ประมาณเดือนปลายปีนี้ครับเดือนธันวา100 วันก่อนซีเกม จะมีกิจกรรมนี้นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะ พิธีจุดคบเพลิงการแข่งขัน ซึ่งประมาณต้นปีหน้าแต่การจุดคบเพลิงเนี่ยเขาจะไปจุดที่ไหนรู้ป่ะ
อือฮึ จุดที่ไหน
นครวัด
โอ้โหอันนี้
ศาสนสถานอันยิ่งใหญ่ของโลก
แน่นอนแน่นอน
นะ นี่แหละอันนี้คือถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วเขาก็พอจุดไฟเสร็จก็จะวิ่งผ่าน10ชาติ
ครับ
รวมไปถึงชาติตัวเองด้วยเป็น11ชาติในการที่จะวิ่งเฉลิมฉลองไฟซีเกมส์
ครับ
เพราะเชื่อมั่นว่าตอนนั้นโควิดคงปิวไปหมดแล้ว
ครับ
<laughs> นะครับ
พอโดนไฟซีเกม
<laughs> นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องตามดูฮะว่าซีเกมครั้งที่32 ซึ่งมันก็เหลืออีกไม่กี่เท่าไหร่แล้วนะ
ครับ ครับ
ไม่ถึงปีแล้วนะคุณโหน่ง
ไม่ถึงปีแล้วครับ
นะครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยนะฮะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอ่ะนี่ก็คือช่วงแรกครับของซีเกมส์ซีเกมเราจะมีอีก2ช่วงอีกช่วงหนึ่งนะฮะช่วงหน้าจะเป็นเรื่องการตัดเกรดนักกีฬา
ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาคุยให้ฟังครับ
พักสักครู่